วิธีโพสต์รูปสตอรี่ใส่เพลงสร้างรายได้ใน Facebook เราสามารถแตะที่สร้างสตอรี่หรือที่ปุ่มไอคอนเครื่องหมายบวก แตะที่สตอรี่แล้วให้เราเลือกรูปได้เลยนะครับ ถ้าคนที่เริ่มต้นแนะนำให้ใช้เพลงที่ระบบมาให้นะครับ หรือเราต้องการหาเพลงที่ต้องการ แตะที่เพลง จะมีเพลงสำหรับคุณและเพลงที่มาแรงนะครับ ให้เราเลือกเพลงไม่มีค่าลิขสิทธิ์ ขั้นตอนต่อไป ให้เราแตะที่ไอคอนฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แตะที่ความเป็นส่วนตัว ในตัวอย่างจะเลือกสาธารณะนะครับ เสร็จแล้วแตะย้อนกลับ ขั้นตอนสุดท้าย แตะที่ปุ่มแชร์ เราก็สามารถโพสต์สตอรี่และมีเพลงเพื่อสร้างรายได้ได้เรียบร้อยนะครับ